สวัสดีค่ะน้องๆ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราอยู่ใน map อะไรกันคะน้องอุ้มมี่ เป็นเหมือนรูปภาพนะคะ ที่เราจะต้องหนีจากรูปภาพ
เอาซะพี่อุ้มกลัวเลยอ่ะ
นี่นะคะ เรามาเริ่ม อ่ะพี่เห็นน้องอุ้มแล้ว
ตอนนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนแบบการอยู่กับคนเยอะๆเพราะว่า มันน่ากลัวมาก ใช่ไหมคุณดิ
โอเค เรามาเริ่มกันเลย คือ map เนี้ยมีน้องๆขอเข้ามานะคะ ว่าให้เราเล่นนะคะ มันก็จะเป็นคล้ายๆ map ที่เราจะหนีรูปภาพนะคะ พอเราเจอรูปภาพปุ๊บนะคะ เราต้องหนีจากรูปภาพพวกนั้นนะคะ
เอ้า แบบหนูค้างหนูหัวร้อน
อ่า ตอนนี้น้องอุ้มมี่อยู่ไหนเอ่ย
หนูอยู่ข้างหลังหนูหัวร้อนๆเนี่ย
<laughs> สวัสดีค่ะน้องอุ้มมี่ สวยนะเราวันนี้ผมหายไปไหนละจ๊ะ
คือแบบเราลองเล่นรอบหนึ่งแล้วอะหัวมันร้อนออกเลยอะ ไม่รู้อะ
<laughs> โอเคพอเริ่มถึงเวลาแล้วนะคะ อ่า เริ่มเกมกันเลยค่ะ
โอเครับรองหนีก่อนเลยค่ะดีดีอยู่ทำไมล่ะคะ
อ่า เราต้องไปเรื่อยๆนะวิมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ววิ่ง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 โอ้ไม่
สไปเดอร์
มันเป็นคุณสไปเดอร์แมนเหรอคะคุณอุ้มมี่
สไปเดอร์แมนชูสองนิ้วด้วยประเด็นนะไม่ว่า อะไรวะ
เราเล่นอีกรอบไม่ได้นะ เราต้องรอให้เขาหมดเวลาก่อนแล้วเราถึงจะเล่นได้ หนีจากรูปนี้ อ่า ตุยเหมือนกันนะฮะฮะฮะ
ทุกคนมีคนเคยบอกว่าเกมเนี้ยมัน easy
นี่เหลือ เหลือคนนี้เหลือคนนี้ อ่าคนนี้
พอดีอุ้มเพื่อนไปด้วย
จะผ่านได้หรือเปล่า อีกคนนึงก็กำลังจะแบบว่าหนีจากรูปสไปเดอร์แมนที่เราไม่สามารถหนีได้ แต่ว่าเขาหนีได้ เราอะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ แต่ว่าคือเราไม่ผ่านเนาะ แป๊บเดียว แป๊บเดียวเราก็ตุยกันแล้วนะ สองคนเราอะ
คือตอนนั้นเราหนีไม่ทันอ่ะทุกคน คือพี่เขาบอก
โอ้โห
เดี๋ยวรอ
สู้เขานะ สู้เขา สู้ๆฉันกำลัง
ตอนนี้เรากำลังดูผู้หญิงคนนี้อยู่นะคะ อุ้ยสู้ๆนะเธอสู้ๆ
แบบโดดเดี่ยวมาก
เออไต่ ไปแล้วเพื่อนดู โอ้โหเฮ้ยอะไรอ่ะทุกคนเราอยู่แต่ไม่เห็นอุ้ย
เออ
อ๋อมันจะมีแบบนี้ด้วยมันจะมีว่าสุ่มว่าใครจะได้เป็นอันนี้เนี่ยตัวร้ายเนี่ย พี่โอ๋เพิ่งเข้าก่อนอ่ะ
มา
อืมรอหนูด้วยยังไม่เข้ายังไม่เข้าเลย
อ่ะเรากลับมาที่เดิมเหมือนกัน
รอหนูก่อนนะ
อ่า เริ่มนะ
เอาวันนี้ไปก่อนหนูเลย
ยัง อุ้มมี่มายัง
ยังอ่ะหนูไม่เข้าเกมเลย
ช้าจังเราอะ
อ๋อเน็ตมันไม่ดี
อ่าสวัสดี สวัสดี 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 สวัสดีใครอะเออฮะสวัสดี สวัสดี สวัสดี สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
อ่ะ ก็บอกสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าหมด แบบหนูแบบโอ้ยหนีเลยหนีเร็ว
หนีอยู่ไหนล่ะฉันยังไม่เห็นรูปภาพอะไรเลย
ก็ดีนี่เวลามันหมดแล้วแบบว่าผีจะมาแล้วหนี
เขายังไม่ไปเลยเขาชิลมาก
คิวบอยเขาเทพ
ไม่ยังไม่ยังไม่เห็นใครเลยนะ เราต้องเจอรูปภาพก่อนเราถึงจะวิ่งหนีได้
เอา
อุ้ยทำอะไรนี่
บูชายันใคร
เขาทำอะไรอ่ะ
เขาบูชายัน
อุ้มอุ้มมี่อยู่ไหนอุ้มมี่อยู่ไหนโอ้มาแล้วมาแล้วมันสั่นแล้วมันสั่นแล้ววิ่ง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 
นี่ไง เอาหนีไม่ทัน หนีไม่ทัน โอ้แล้วชิบหายแยะ
อ้าวอุ้มมี่ตายแล้วเหรอ
เออดิ
อุ้มมี่น้องรักของพี่ตายได้ไงอะ
ไม่รู้
โอ้โหน้อง
เดินตามไม่ทัน
เขาบอกให้วิ่ง
น้องไม่รู้
เขาบอกให้วิ่งเราก็ต้องวิ่งไม่เข้าใจหรือ
น้องไม่รู้หนูไม่เห็น
อ้า ช่วยฉันด้วยใครก็ได้ช่วยฉันทีฉันจะไม่ไหวด้วย ช่วยข้าด้
เอ้าทำไมวันนี้
วยโอ้มีคนมาช่วยเราแล้วโอ้โหขอบใจมาก
แต่ไม่มีใครมาช่วยเลย
อ้า อ้าช่วยฉันด้วย
ไม่มีใครมาช่วยหนูเลยตอนนั้น
ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยช่วยฉันที
นี่มีใครมาช่วยหนูอุ้มเลยค่ะตอนนี้
โอ้โหมีคนมาช่วยโอ้โหเขาคือซูเปอร์ฮีโร่ตัวจริงโอ้เขาเก่งมากเขาเก่งมาก <laughs> ดูพี่แบบจะตายแล้วตอนเนี้ย <laughs> โอ้เรารอดแล้วขอบใจนะขอบใจนะไปไหนแล้วล่ะ
วันนี้มาช่วยศพหนูก่อน
อยู่ไหนอุ้มมี่อยู่ไหน
หนูไม่รู้ตอนนี้ตอนนี้ศพอยู่ใน
อ้าจะตัวเองเอา อะไรอ่ะ ตายอีกแล
หนูยืนร้อยคนมาช่วย
้วค่ะด้วยโอ้โหดูตอนนี้มีคนดูดูหนูเห็นไหมตอนนี้มีคนตาย มียังยังไม่ตายยังไม่ตายตอนนี้มีคนบาดเจ็บหลายรายเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครช่วยใครได้เลย เฮ้ย หนุ่นนายคนนั้นเธอคนนี้โอ้โห ทุกคนได้รับบาดเจ็บกันหมดเลย
เอออุ้มเข้าไปเหรออุ้มไปช่วย
ตอนนี้ ตอนนี้เหลือแค่เสื้อแดงคนเดียวที่ยังไม่เป็นอะไร
เออแล้วเขาแล้ว
อ้าว
เขายาวเขายาวเขายาวอยู่ค่ะ
เข้าแล้วนะเข้าแล้วนะอุ้มมี่อยู่ไหนอุ้มมี่อยู่ไหน
อยู่นี่
อุ้มมี่อยู่นี่เหรอนี่นี่นี่ทำไมเธอหัวโล้นล่ะเนี่ย
ช่างเถอะไม่ต้องยุ่ง
โอ้โหแล้วพี่นุ่นเป็นยังไงพี่นุ่นเป็นยังไงสวยใช่ปะล่ะ
น่ากิเลสมาก
โอ้โหมีคนเยอะมากอันนี้คือ
ห้าสี่สามสองหนึ่งหนี
หนีอะไรล่ะยังไม่มา
มาแล้วที่คนอื่นเขาก็หนีกันหมดเลย
เอ้ยรอก่อน
หลบดีๆดิ
โอ้ตายทำไมเขาวิ่งเร็วกันจังเนี่ย มาแล้ววิ่งหนีหนีหนี ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ลูกพวกนี้เยอะมากเออไม่มีใครช่วยพี่ได้เล
ช่วยหนูด้วยช่วยช่วยฉันหน่อยคุณไทย
ย เอ้ยมีคนมาช่วยพี่แล้ว โอ้โหช่วยด้วย โอ้โหเขาเก่งมากเขาเก่งมากอุยตายแมปค้างอุยตาย ทิ้งฉันไว้ตรงนี้ไม่ได้ <laughs> ช่วย
วันนี้อยู่ไหน
ช่วยฉันก่อนช่วยฉันก่อนเขาจะวิ่งวิ่งหนีวิ่งหนี
หัวโล้นเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ย
หมดหมดเวลา
เออ ช่วยพี่ดูจ้า
เออศพน้องอุ้มกับพี่ก็ยังนอนอยู่ตรงนั้นอยู่เลย เห็นไหมเขารอดได้แป๊บเดียวเขาก็ตุยเหมือนกัน
ตั้งแต่ก็มีแต่คนตุยค่ะตอนเนี้ย
เขาก็ไม่รอดเหมือนกัน
เว้ยเอง
ใช่เขาเก่งมากเลยอ่ะ
สงสัยเขาเซียน แล้วเขาก็หนีออกจากนี่นะแทนที่จะเข้าหลบข้างในนั้นแล้วเขาก็ช่วยเพื่อน้
อือฮะ โอ my god
เสียดายเราไม่ทันเนาะ
มีคนตุยเยอะเลย
เอาแล้วเขาก็เอาเขามาไว้ในนี้
นี่เหลือแต่ผู้ชายสองคนนี้เหรอที่ยังรอดอยู่อ่ะ
สามสามคนสามคน แล้วแต่เขาเอา
โอ้ สามคนอ้าว my god
เอาอะไร
เอาเราเริ่มใหม่ดีไหมเราไปด่านอื่นกันดีปะ
เออไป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 ด้านไหน
ไปด่านไหนดี
บ้านนี่นอนเลยเมื่อกี้
มาแล้ว
วันนี้ไปซื้อหมูปิ้งกันอยากกินหมูปิ้ง
อุมี่เธอทำอะไรอยู่อ่ะ
หาที่ซ่อนก่อนสิ
โอ้โหตอนนี้เราอยู่แมปไหนเนี่ยคนเยอะมาก
เข้ามาซ่อนตรงนี้ก่อน
เข้ามาในนี้เหรอ
ปลอดภัยปลอดภัย
อุ้มอุ้มมี่ก็อยู่ในนั้นเหรอ
อืมมาสิ
นี่โอ้โหอุ้มมี่ตอนนี้หนูสภาพดูไม่ได้เลยอะ
ไหนอะ
นี่
อย่าล้อคือแบบแบบบางครั้งหรือเปล่าดูก็ไม่รู้มันหัวโล้น พูดได้อยู่ในนี้ปลอดภัย
<laughs> บางครั้งมันก็ไม่ปลอดภัยนะเว้ย
ปลอดภัยรอดเนี่ย
ถ้ามันไม่รอดทำไง
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่อยู่นี้น่าจะปลอดภัยเพราะว่าว่า
มีคนมีคนตายแล้วนะ
เขาตายแล้วเหรอเฮ้ยทำไมเราทำมันน่าจับเราไม่ได้แน่ๆ
เฮ้ย มันมันมันอยู่ข้างเลยมันอยู่ข้างหน้า มันอยู่ข้างหน้า มันอยู่ข้างหน้าอ้า เฮ้ยมันมาหาเราได้ด้วย
โอ้ยเดี๋ยวพี่กอดโอ้ได้แล้ว
ไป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 
หาทางหนีก่อนโอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้หนูเจอห้องใต้ดินด้วย
พี่ออกมาตรงทรายหาดแล้วตอนเนี้ย
หนูก็มาเหมือนกัน
หนูหนู
โอ้ตอนนี้มันใกล้มันใกล้กับ monster มากตอนนี้เราหลบเข้าน้ำแล้วโอ้ย
หนูอยู่ข้างหลังเหรอ อุ้มมี่ไปไหน
เราอยู่ตรงแม่น้ำตัวนี้
<laughs> มานี่
เอ้าหนูจมน้ำตาย
อุ้มมี่ <laughs> จมน้ำตายได้ยังไงล่ะ
อนาถมากตอนนี้
คนอะไรนี่
ดูรอวูดดี้อยู่ไกลๆนะ
จมน้ำตายได้ด้วย โอ้โห ตอนนี้พี่อยู่ที่ไหนสักแห่ง ในโลกใบนี้ ข้าอยู่ที่ไหน
พี่จะเอาตัวรอดให้ได้เพราะน้องจมน้ำตายไปแล้ว ไปดูศพเราในแม่น้ำดิคอยดู
อุ้มมี่อยู่ไหนวะ
อยู่ในแม่น้ำ
ตายเหรอ
ตาย จมน้ำตาย
เขา
ปีศาจไม่ทำให้เราจมน้ำตาย
โอ้หวัดดีเธอบอกเธอก็มาอยู่ที่นี่เหมือนกันเหรอเนี่ย เราต้องเป็นผู้ที่รอดชีวิตนะเข้าใจไหมเข้าใจจ้ะไปคุยคนเดียวก็ได้ด้วยเหรอ
หนูหาผู้นี้ไม่เจอเลยตอนนี้ผู้นี้อยู่ไหน
ฟื้นหรือยังฟื้นหรือยัง
ยังหนูตุยแล้วเนี่ยออกแบบแล้วเนี่ยตุยแล้วเนี่ยเกิดไม่ได้ด้วยตอนนี้
หนูต้องรอหนูต้องรอรอแล้วเข้าแมปอีกรอบนึง
ผู้นี้เท่มากเลยนะผู้นี้รอดออกมาได้ด้วย
เกือบรอด
เพราะว่าตุยไงแล้วมีเพื่อนมาช่วย เดี๋ยวเจออุ้ยมันมาแล้ววันนี้ลงซ้ายลงซ้ายมันมาแล้ว
โอ้โห ใครมาช่วยฉันไหม อ้านายช่วยฉันด้วย
ไม่สนใจ
ช่วยฉันด้วยโอ้ my god ผีชุมมาก
พี่จูโบ
เอาโหขี่หลังเลยเหรอเท่มากเท่มาก
แล้วไม่ได้ดูไม่กี่หลังอ่ะ ปล่อยตุยเลยเหรอ
โอ้โห คุณพี่คุณพี่เท่มากเลยค่ะโอ้โหช่วยฉันด้วยอ้า อ้า อ้า อ้าตายรอบสอง
ดูดิ
ไปไปไป ต่อไปเราจะไปที่ไหน
อ้าวหนูอยู่กับคนละแบบกับผู้นี้เลยนี่ผู้นี้อยู่ไหนอะ
อ๋อก็อยู่ด้วยกันนี่แหละโอ้พี่อยู่กับผู้ชายสองคนโอ้สวัสดีเขาหล่อมาก
ผู้นี้อยู่ไหนไปหาเราเร็วเร็วเร็วนี่มันมันไม่ทันแล้วเนี่ย monster จะเกิดแล้วเนี่ยเร็วเร็วหาดูก่อนเดี๋ยวหนีด้วยกันไม่ได้หรอก
หนูอยู่ไหนล่ะ
หนูอยู่นี่หัวโล้นๆนี่
พี่อยู่ตรงหาดทราย
หาดทรายโอ้ยหนูไปหาหัวบ้าแบบโอ้ยหนูต้องไปเสียเวลากับผู้นี้เลยเนี่ยโอ้ต้องไปเกิดมาอยู่เนี่ยโอ้
มาดิมาดิเร็ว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 
โอ้หนูไม่ทันแล้วมันจากกันแล้วแหละพวกนี้เดี๋ยวไปหาที่หลังนะ
เออฮะ ตอนนี้หาตอนนี้เราหาใครไม่เจอแล้วตอนนี้เราต้องหนีจากพวกปีศาจพวกนี้เท่านั้นน่ะ
โอ้ หนูเจอแล้วผู้นี้เจอหนูเจอผู้นี้แล้วเจอผู้นี้แล้ว
ข้างหลังเหรอ
อ่า
หวัดดีจ้าโอ้โห
หนีหนีหนีอยู่อยู่ทำไมก่อนวันนี้
หนีไปไหน อย่าไปอย่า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 ไปทางนั้นมันมาทางนั้น
เรามาทางนี้เรามาทางนี้เรามาโอ้ยไปไหนแล้วลงกันอีกแล้วเหรอ
โอ้ย อะไรกันนักกันหนาเนี่ย
ซีเรียสเอาจริงพอดีกลัวผี
อยู่ไหนนู่นคนเยอะจะตายฝั่งนู้นน่ะ เขากำลัง เขากำลังหมุนมากเลยเน่เน่เน่ เออ
ไม่ไหมหนูไปหาโอเคเปล่า
นี่นี่นี่มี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 คนมาช่วยแล้ว
หนูนี่อยู่ไหนหนูไปช่วยหนูไปหา
กำลังหนีกำลังหนีอยู่กำลังหนีจากพวกนี้อยู่มันกำลังตามมาแล้วดูสิหน้าจอโทรศัพท์สั่นแล้วเนี่ย
เอามีคนตุยในแม่น้ำด้วยโอ้ตาย
เราจะไปหลบที่ไหนเราจะไปหลบที่ไหน
ตอนนี้ไม่ได้อยู่ไหนคะ
ก็อยู่ริมริมหาดทรายนี่แหละเห็นเห็นน้องอุ้มแล้วเห็นน้องอุ้มแล้ว
อยู่ไหนไม่ได้อยู่ไหนอยู่เหรอ
เห็นน้องอุ้มอยู่ข้างหลังนี่ไงอุ้มมี่มาแล้วอุ้มมี่มาแล้ว อุ้มมี่มาแล้ว
หนูไม่รอดหนูไม่รอดหนูจะรอดไหมจะรอดไหมจะรอดไหม
อุมี่ อุมี่อยู่ไหน
อยู่ข้างบนอ้าวหนูตก โอ้ยก็ตอนนี้ซีเรียสมาก ไอซีเรียสมากตอนนี้ไอซีเรียสมากตอนนี้ไอต้องหนีแล้วไอหนีแล้วไอไม่อยู่แล้วไอ ไอจะหนีแล้วผู้อยู่ไหน
อ้า มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ผู้อยู่ไหนผู้อยู่ในเมืองเหรอ
เอออยู่แถวๆนี้แหละ
หนูเจอมาแล้วหนูเจอมาแล้วว้าวว้าวว้าวพี่ยักษ์พี่ยักษ์
คนคนเยอะมากฝั่งเนี้ย
พี่ชุ่มชุ่มพี่ชุ่มชุ่มได้ไหมนะ
อ้ายรูปภาพรูปภาพมาอีกแล้วรูปภาพมาอีกแล้วหนีแต่กระเจิงหนีแต่กระเจิงหนีไปให้ไกลคนไหนคนไหนยังอยู่อยู่
หนูตอนนี้หนูซ่อนอยู่นี่นี่หนูยังอยู่อยู่ตอนเนี้ย
ไม่ได้นะอุ้มมี่เดี๋ยวมันตามหาเจอเหมือนเดิม
ตอนนี้มันไม่เห็นหนูหรอก
เราต้องไปต้องไปที่ไหนสักแห่งอ่ะ
ตอนนี้หนูจะรอดแล้วตอนนี้จะรอดแล้ว
เฮ้ย
หลบหลบหลบหนูหลบในนี้ปลอดภัยมากตอนเนี้ย หนูปลอดภัยแบบใสสัวเลยอะ เฮ้ยหนูหา
มีใครยังอยู่ไหมอุ้มมี่พี่เห็นหนูแล้ว
หนูยังอยู่อยู่
อุ้มมี่ โอ้โหเป็นยังไงบ้าง
หนูรอดอยู่หนูรอดอยู่ตอนนี้หนูรอดมากเลยตอนนี้
ยังยังอยู่สบายดี ตกใจหมด
โอ้มีพี่ไม่รอด
ไปต่อไปต่อ
เอาหนูติดค้างอะไรตอนนี้โอ้พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนเอ่ย
อยู่แถวนี้แหละไม่ต้องตามหากันก็ได้
เคถ้าเกิดเจอกันก็เดินทางด้วยกันแล้วกันนะ
ถ้าเกิดเจอกันก็ทักไม่เจอกันก็โอเค
โอ้ยเจอกันเลย
โอ้ย
ฮัลโหล
เจอกันแล้วเจอกันแล้วอุ้มี่
พวกได้ไปอยู่ทางนู้นเดี๋ยวหนูไปทางนี้เอง
นี่ไง
ถ้าเกิดตุยก็ขอตุยพร้อมกันด้วยกัน
เจอกันแล้วเจอกันแล้ว
อ้าวหนูมีผมไหมตอนเนี้ย
ไม่มีไม่มีไม่มีผม ตอนนี้น้องอุ้มแบบโล่งโจ้งมาก
เอ้าทำไมหนูมาอยู่เนี่ย
ไม่รู้
มา หนูหาว่านี่ไม่เจอตอนนี้พวกนี้อยู่ไหน
ไม่รู้
งั้นไม่ต้องช่วยกันแล้ว
พี่ไปเรื่อยๆอ่ะ
แล้วเกิดจุด monster มันกุ้ยมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างพวกนี้ไปฝั่งโน้นมันมี monster อยู่ฝั่งโน้น
เฮ้ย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 
เฮ้ย monster monster อุ้ย
โอ้โห
ตอนนี้หนูกลัวมากเลยตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว
โอ้โห วิ่ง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 มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
เอาของหนูก็มีเหมือนกันอยู่ข้างหลังเต็มเลย ตอนนี้อยู่ข้างหลังหนูเต็มมากตอนเนี้ย
มันอยู่ข้างหลังเรานี่แหละ
โอ๊ยโอ๊ยคุณนี่รอดไหม
ไม่รอดแล้วไม่รอดแล้ว โอ้โหคนหล่อ คนหล่อมายิ้มแล้วคนหล่อก็ทำให้ฉันตาย เอาอันนี้สิ
ผู้ชายยิ้มไก่เลย
นี่ไงรูปภาพอันนี้แหละมันฆ่าพี่เมื่อกี้
หล่อมาก
โอ้โห
หล่อทะลุดูค่ะ
คนก็ไม่ไหวเหมือนกัน
โอ้ช่วยฉันเถอะมาช่วยฉันเถอะมาช่วยฉัน ไม่มีใครจะมาช่วยฉันเลย
นี่ไงอุ้มมี่กับพี่
เมื่อกี้พี่คนมาฮิวหนูแล้วหนูก็เกิดมาแล้วก็ผู้ชายยิ้มใส่หน้าตายเลย อ่ะ
นี่ไงนี่ไงรูปภาพพวกนี้
มาช่วยฉันด้วยมาช่วยฉันมาช่วยฉันหน่อย โอ้ย ไม่มีใครมาช่วยหนูเลย
ใกล้แล้วใกล้จะหมดเวลาแล้ว
นี่คือเนาะ
อะไรอุมี่เร็วๆอุมี่อุมี่อุมี่ โอเคค่ะน้องๆสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไลค์กด
subscribe เป็นกำลังใจพี่นุ่นกับน้องอุ้มทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ
ไลค์ ด่านนี้พิมพ์รอด
บ๊ายบายค่ะ